พาหุง สหัสสะมะภินิมมิตะสาวุธันตัง คลีเมขะลัง อุทิตะโฆระสะเสนะมารัง ทานาทิธัมมะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมะภิยุจฉิตะสัพพะรัตติง โฆรัมปะนาละวะกะมักขะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริง คะชะวะรัง อะติมัตตะภูตัง ทาวากิจักขะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมปุเสกะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัคคะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขตมโน จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะ กัตถะมุทะรัง อิวะ คัพภินียา จิญจายะ ทุตตะวะจะนัง ชะนะกายะมัชเช สันเตนะ โสมะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ สัจจัง วิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อะติอันทะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะกัง วิพุธัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะเกนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเกนะ สุทัฏฐะหัตถัง พรัหมัง วิสุทธิชุติเมธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคะละอัฏฐคาถา โย วาจะโน ทินะทิเน สะระเต Matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.